สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เราอยู่ที่เกาะดอนหลวง ในบริเวณหนองหานอำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีนะครับ เรานั่งเรือมานะครับ นี่คือเรือที่เรานั่งมานะครับ เพื่อที่จะมาไหว้พระที่เกาะดอนหลวงนะครับ เป็นเกาะที่ไม่มีพระสงฆ์จำวัดอยู่นะครับ ซึ่งเมื่อก่อนก็จะมีพระสงฆ์อยู่แต่ว่าตอนนี้ก็พระสงฆ์ได้ย้ายออก ออกไปด้วยนะครับ นี่นะฮะตรงนี้เป็นเขตห้ามล่าสัตว์ด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็เลยห้ามล่าสัตว์ บริเวณหนองหานแห่งนี้ด้วยนะครับ ครับ นักท่องเที่ยวก็จะเดินทางมาเรื่อยๆนะครับ บนเกาะเป็นเกาะเล็กๆนะครับ ไม่ได้ กว้างอะไรมากมายนะครับ เป็นเกาะเล็กๆนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะ ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์กันนะครับ บนเกาะนี้ก็จะประกอบไปด้วยองค์พระพุทธรูปที่ตั้งเป็นประธานอยู่บนเกาะ นี้นะครับ แล้วก็จะมีจุดอื่นอีกเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เดินไปเลยไม่มีพระจำพรรษาอยู่นะครับ เพราะว่าไม่มีพระจำวัดนะครับ เพราะว่าตรงนี้ ก็จะสงวนไว้ให้เป็น สถานที่นะครับ ที่คนนิยม มาบูชาสักการะนะครับ เพราะต้องการจะอนุรักษ์ไว้นะครับ ก็เลยไม่ ให้มีพระมาจำพรรษาอยู่ที่นี่นะครับ มีจุดที่น่าสนใจที่บนเกาะแห่งนี้ก็คือองค์พระประธานนะครับ ที่อยู่บน วิหารนะครับ ซึ่งยังก่อสร้างไม่เสร็จนะครับ แต่ว่าน่าจะชะลอการก่อสร้างออกไปก่อน เพราะว่าไม่ให้มีพระสงฆ์มาจำพรรษาอยู่นะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นพระเหมือนกันนะครับ มีอยู่สองจุดที่เป็นพระ เดี๋ยวเราจะเดินมาดูกันก่อนนะครับ ให้ทุกคน ได้ชมบรรยากาศบนเกาะนี้กันก่อนนะครับ ที่เห็นนี่ก็คือชูชีพนะครับ เพราะว่าเราต้องนั่งเรือเข้ามานะครับ ก็จะมีชูชีพ อันนี้คือ เขาเรียกว่าเป็นปู่ขอมดอนหลวงนะครับ เทพเจ้าทะเลบัวแดงนะครับ นี่คือวิหารของท่านนะครับ ของเทพเจ้าแห่งทะเลบัวแดง หรือว่ามีชื่อว่าปู่ขอมดอนหลวงนะครับ เพราะว่าเกาะตรงนี้คือเกาะดอนหลวงนะครับ นี่นะครับคือวิหารของปู่ขอมดอนหลวงนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เราได้มาดูชมในวันนี้นะครับ นี่นะครับ จุดต่อไปก็คือ พญานาคนะครับ ปู่พญานาค ซึ่งก็มีก่อสร้างไว้ให้เรา ได้สักการะบูชากันนะครับ ที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือองค์ปู่พญานาคนะครับ นี่นะฮะ องค์ปู่พญานาคอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาสักการะบูชากันนะครับ นี่คือจุดต่างๆที่สำคัญนะครับ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกจุดหนึ่งนะครับ ที่อยู่บนเกาะนี้นะครับ ไปดูกัน สถานที่อีกจุดหนึ่งนะครับ ที่คนนิยมมา สักการะบูชาก็คือพ่อปู่ฤาษีนะครับ ซึ่งมาขอพรขอโชคขอลาภขอได้ทุกอย่างก็จะสมปรารถนากันไปหลายคนแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูบริเวณวิหารของพ่อปู่ฤาษีกันนะครับ ไปกันเลย นี่คือวิหารของพ่อปู่ฤาษีนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางออกจากเกาะแล้วนะครับ พามาชมบรรยากาศบนเกาะนี้กันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินทาง ลงเรือเพื่อจะกลับไปที่ท่าเรือนนน้ำย้อยกันนะครับ ก็จะเดินทางกลับกันแล้วนะครับ โดยเรือหมายเลขสิบสี่ของเรานะครับ
บ่ได้ติมมาหัวนะ